ดูน้องโต๊ดวันนี้ตัวที่สองนะครับ คลิปจาก
ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับมาดูครับมาลุ้นกันครับเหยื่อนอนเท็กซัสวันนี้
มิกกี้ ตอนนี้ตก หนอนเท็กซัสนะครับ ดูครับบรรยากาศของเรา
ดูครับมาดูที่สายเลยครับมาดูที่สายเลยครับสายกำลังวิ่งครับ
สายกำลังกำลังวิ่งนะครับ
สังเกตครับ ดูครับดูครับสายกำลังออกนะครับถ่ายตรงสายเลยนี่ฮะเห็นไหม สายกำลังออกเลยครับ ครับ
โอ้โห
เราต้องค่อยๆไปออกนี่ก็ไปไกลพอสมควรนะครับผมจะวัดนะครับทีนี้ผมจะเช็คสายนะครับเดี๋ยว
ดูครับ
ดูครับผมจะเช็คเบรกก่อน ว่าเบรกดีไหมเบรกโอเคไหม ทีนี้ ผมจะวัดแล้วนะครับ
ครับเอาครับ
จะวัดนะครับสายตึงนะครับ
เอาครับ
โอ้โหครับ
ลุ้นนะครับตอนนี้
อยู่ครับอยู่ครับตอนนี้อยู่ครับ
อยู่ครับดูครับตรงไหนครับ
โอ้โหครับเห็นไหมครับนะ
ฟองนะครับฟองขึ้นเลยคราวนี้ วัดอย่างสวยนะครับ
อยู่ครับอยู่ครับตัวนี้ไม่พลาดครับ
ไม่พลาดนะครับเห็นไหมครับ ดู
ขาดนะครับ อยู่ครับเซตหกนะฮะ
สวยครับดูไซส์พอดีเปล่า ตัวนี้ คง โลกว่าๆแน่นอนครับ ดูครับ เจ้าตัวนี้ครับ ที่ดึงไปเมื่อกี้ โอ้แรงมากครับแรงดีครับ สวยครับไซส์นี้ใหญ่แล้วครับตัวใหญ่แล้วครับตัวนี้โคตรใหญ่เลยครับ โอ้ให้เพื่อนๆบน YouTube ดูกันนะครับตัวนี้ปลาช่อนจากไต้หวันครับ ใหญ่ที่สุด สวยครับคนนี้ครับฝีมือของน้องต๊อดครับ มือเพชรฆาตครับ
ครับดูใกล้ๆครับ
มาแล้วครับโอ้ คราวนี้ไม่พลาดเลยครับงานนี้สวยหรู โอ้ สวยครับไอตัวนี้
เพื่อนหนีบก่อน
นี่ครับมาดูกันจ่าๆครับกินอะไรกลืนอะไรลงไปครับดูครับดูให้เต็มตาเลยครับ ดูครับตอนนี้เป็นเหยื่อปลายยางนะครับปลายยาง ครับตอนนี้วันนี้ ตัวที่สองแล้วนะครับ จากคลิปวิดีโอนี้ เขตจางฮัวลูกกังนะครับไต้หวันครับปลาช่อนไต้หวันเยอะ นี่ครับมือเพชรฆาต กลืน โอ้โหตัวนี้ สองโลกว่าครับ ใช่ไหมน้องโดด
ครับก็อยู่ประมาณที่เกือบสองโลนะฮะหรืออยู่ที่ประมาณสองโลพอดีนี่แหละครับไม่น่าจะเกินสองโล
โอ้โห โอ้โหกลืนสักใหญ่เลย
เกินฮะปวดยากฮะ ใหญ่หน่อย
ฝีมือครับฝีมือโอ้ครับ
นี่ครับเหยื่อ
เหยื่อครับตอนนี้เป็นตัวไอ้ปลายยางนะครับมาจากของเมืองไทยครับ
กับเบ็ด
นี่ครับ
นี่ครับ
ตัวใหญ่ครับโอ้หรูครับสวยด้วยตรงนี้ไซส์พอดี
ตัวที่สองนะครับดูนะครับ ใส่ถังแล้ว
สวยครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวติดตามไอ้ตอนที่สามครับ